สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมและก็ต้องบอกว่าสวัสดีรอบนี้เป็นการสวัสดีปีใหม่ครั้งแรกของรายการ The Minimalist's Diary ประจำปีพุทธศักราช 2564 นะจ๊ะแหมก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยเรามาเจอกันในวันที่ทุกท่านแบบว่า <laughs> ขอบคุณมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกนะคะของหลายๆท่านรวมทั้งตัวข้าพเจ้าด้วยผู้จัดรายการนะคะขณะนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องเตรียมพร้อมและที่จะออกเดินทางนะในการเวลาต่อไปในการไปทำงานเพราะว่าถ้าเราไม่ทำงานนะคะเราก็จะไม่มีกินนะคะดังนั้นการทำงานเป็นอะไรที่ชุบชีวิตเรานะคะยกเว้นกรณีเดียวถ้าท่านพบกับ financial freedom แล้วท่านก็ไม่ต้องทำงานนะคะแล้วก็มาฟังรายการของเราอย่างเดียวนะคะรู้สึกว่าเฟียสมากวันนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นวันแบบโอ๊ยแบบมีใครมีความรู้สึกนี้เหมือนกับเราไหมว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะเมื่อไรก็ตามที่โรงเรียนเปิดเทอมเราจะมีความรู้สึกว่าโหไม่อยากให้เปิดเทอมเลยอยากจะนอนขดอยู่บ้านนะคะหลายท่านบอกว่าจริงๆคือแค่ไม่อยากให้ถึงวันจันทร์แหละเพราะว่ายังไงท่านก็ต้องทำงาน <laughs> เนาะหลายๆท่านแล้วการทำงานท่านก็อาจจะทำงานแบบ work from home แต่ก็ถือว่าท่านก็ยังต้องปรับโหมดปรับสภาพเข้ากับการทำงานอยู่ดีนะคะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราจะเอาเรื่องราวของ Minimalist จริงๆเลยนะกลับมาเมาส์กันอีกครั้งนะคะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้แบบตึ้งๆนะคะเป็นอีเมลที่แบบส่งสัญญาณเตือนมาว่าเดี๋ยวสักพักนะเราจะมีสารคดีเรื่องนี้ออกมาชื่อว่า Less is Now นะคะของ theminimalist.com นะคะ theminimalist.com นี่มีคนก่อตั้ง2คนนั่นก็คือ Mr. JFM นะคะ Joshua Fields Millburn แล้วก็อีกคนก็คือ Ryan Nicodemus นะคะ JFM เขาชอบเรียกแทนตัวเองบางครั้งก็เป็น JFM แต่ Ryan Nicodemus นี่คือเราต้องเรียกชื่อเต็มเขาตลอดเวลานะคะก็ทั้งสองคนเนี้ยจริงๆก็เป็นชาวอเมริกันที่เหมือนกับนำ movement ของความเป็น minimalist แล้วดังมากต้องบอกว่าดังข้ามเกาะข้ามทวีปนะคะใช้คำนี้เลยเพราะว่าในปี 2010 ที่เขาเริ่มทำบล็อกนะคะตอนแรกคือมันก็เป็นแบบ start a blog ธรรมดาก่อนนะ www.theminimalist.com นะต่อมาก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นงอกขึ้นมาตอนที่เรารู้จักสองคนนี้ต้องบอกว่าตอนนั้นเราอายุโหแบบยังเด็กอยู่นะคะนี่อยู่ในวัย early 20s นะคะหรือเปล่าประมาณนี้นะคะก็พอเข้าไปเราเหมือนกับไปเจอเขาในปี 2012 นะเจอเว็บไซต์แล้วก็รู้สึกว่าโหมันเหมือน aha moment ทุกท่านนี่ทำสัญญาณ aha moment ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปอยู่ไหนมาเราน่าจะได้พบกับเว็บไซต์นี้เมื่อนานมาแล้วนะคะคอนเซปต์ของความเป็น minimalist ของเขาเนี่ยมันช่างง่ายดายมากเขาก็จะมีแบบบางอันเขาเขียนเป็นเพจของเขานะว่าอ้าววันนี้เราเล่นเกมกันนะหรือว่าเดือนนี้เราเล่นเกมกันเกมของเขาก็คือเอาของแบบไปบริจาคหรือเอาไปทิ้งหรือไปทำอะไรก็ได้เอาของออกจากบ้านไปวันละชิ้นนะคะจนกระทั่งถึงวันที่30วันที่1ถึง30 หรือว่าเอาเป็นเล่นตามวัน คือวันที่1เอาของออกจากบ้าน1ชิ้นนะคะไปทำอะไรก็ช่างนะวันที่2 2ชิ้น แล้ววันที่3 30ชิ้น แล้วคิดดูซิว่าชีวิตเราเหมือนกับ transform นะคะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือเปล่านะเราก็ติดโอ้โหคอนเทนต์เขามากเสพใหญ่นะแล้วก็ทิ้งทุกอย่างจริงเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเจ้าลัทธิที่เราแบบเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจเนาะในการต่อมาก็ต้องบอกว่าเขาดังจากอเมริกาใช่ไหมคะสักพักก็เริ่มไปทัวร์ที่ออสเตรเลียนะแล้วก็มีการออกหนังสือจำได้ว่าซื้อหนังสือเขานะคะจาก amazon.com ก็มาอย่างรวดเร็วก็คือมานั่งอ่านปรากฏว่าหนังสือเขาเนี่ยค่อนข้างก็จริงๆอ่ะมันธรรมดามากนะคือเขียนถึงเรื่องของว่าความสัมพันธ์นะเขียนถึงเรื่องของทรัพย์สินเขียนถึงเรื่องของของคือมันเป็นคอนเซปต์ที่เราอ่านแล้วก็โป๊ะทีเดียวจบนะฮะทีนี้เราก็ปฏิบัติตามความเป็น minimalist เลยพออ่านหนังสือของเขาจบก็เร่ขายต่อนะฮะตาม eBay ตาม Amazon แล้วชอบมากเลยที่คนซื้อมีคนซื้อหนังสือเราต่อแบบแทบจะทันทีนะแล้วก็มีการเขียนคอมเมนต์ว่าฉันชอบไอเดียนี้มากเลยว่าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จแล้วคุณก็เหมือนจะทิ้งมันไปฉันก็เลยจะซื้อต่อคือเราบอกว่าเอาจริงถ้าเราขายของอะคนเขียนไม่ต้องมาซื้ออ้อนวอนหรือซื้ออะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะเราขายราคาถูกลงนะเหมือนหนังสือมือสองแต่ว่าพอเขาเขียนปุ๊บเราแบบว่าเฮ้ยเหมือนเจอคนที่พยายามจะเป็นลัทธิเดียวกันนะคะเราก็เลยแบบโหรีบปล่อยขายให้กับเขาเลยนะนั่นก็คือเรื่องราวสมัยที่เรายังไม่ทำงานทำการพูดง่ายเรายังเป็นนักเรียนอยู่นะคะทีนี้พอกลับมาเมืองไทยเราก็รู้สึกว่ายังมีคนไม่ค่อยรู้จักเขาเยอะมากแต่ปัจจุบันพอในที่สุดสารคดีเรื่องแรกออกมาเราคิดว่าปังมากสองคนนี้กลายเป็นเหมือนกับมีคนรู้จักมากในระดับโลกนะนั่นก็คือสารคดีเรื่อง Minimalism ต้องบอกว่า Minimalism เปลี่ยนชีวิตหลายคนแม้กระทั่งผู้กำกับสารคดีนะนั่นก็คือ Matt D'Avella นะคะ Minimalism นี่จะเป็นอย่างไรให้ท่านไปติดตามดูกันเองเพราะวันนี้เราจะมาพูดถึง Less is Now นะคะ Minimalism ออกมาปุ๊บนะคะแมตต์ ดิวาล่าผู้กำกับเสร็จปุ๊บเขาก็ไปทำสารคดีไปทำ YouTube ของตัวเองนะคะแล้ว YouTube เนี่ยมันก็เป็น YouTube พูดถึงเรื่องของการเป็น Minimalist นะของผู้กำกับเขาก็จะเริ่มต้นจากว่าเขากำกับสารคดีเรื่องนี้นะ Minimalism แล้วก็มันได้เปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไรเปลี่ยนมุมมองดูนี่นั่นนะคะแล้วรายการของเขาช่องของเขาเนี่ยต้องบอกว่าส่วนตัวตามตั้งแต่คนตามไม่มากจนกระทั่งตอนนี้คนแบบลงคอนเทนต์คนดูเป็นล้านนะคะแล้วมันดีตรงที่ว่าเขาก็เล่าถึงว่าเขามีแฟนเนาะไม่แน่ใจแฟนหรือภรรยาเนี่ยนะซึ่งเป็นแบบมีสำเนียงออสซี่มากเลยนะคะเป็นผู้หญิงแต่เป็นเหมือนชาวเอเชียนะแต่ว่าเป็น ออสซี่นะคะ เธอก็ไม่ใช่ minimalist อันนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ดีมากที่พยายามจะบอกเราว่าอ้าวคนที่เป็น minimalist แล้วอยู่กับคนที่ไม่ได้เป็น minimalist อะเขาอยู่ยังไงนะคะ เรื่องนี้เราก็เลยชอบมากแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยว่าติดตามช่องเขามาตลอดเพราะว่าภาพเอยอะไรเอยคือเนื่องจากเขาเป็นผู้กำกับสารคดีเนาะมันสวยงามมากบอกทุกท่านตามตรงนะคะทีนี้อ่ะผ่านไปอย่างรวดเร็วเรามารีวิวการชมสารคดีเรื่อง Less is Now กันนะคะพอเขา pop up มาคือเราไป subscribe อีเมลเนาะ pop up มาบอกว่าวันนี้เข้าแล้วเหมือนกับเข้าโรงนะแต่โรงที่ว่าเนี่ยก็คือ Netflix เนาะเราก็แบบโหรีบไปดูทันทีว่าเอ้ยเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างดีไหมอะไรเงี้ยนะคะปรากฏพอดูไปแล้วอันนี้ก็คืออาจจะรีวิวตามตรงว่าถ้าเป็นคะแนนเนี่ยนะคะเราอาจจะให้คะแนนสัก B boy นะคะเพราะว่าคอนเทนต์ที่ JFM กับ Ryan Nicodemus พูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่วงเล็บเลยนะคะคือเป็นเรื่องที่เราอาจจะเคยอ่านตามบล็อกของเขานะเป็นเรื่องราวที่แม้กระทั่งในเรื่อง Minimalism เนี่ยเราก็อาจจะเคยเห็นคอนเทนต์เนี่ยผ่านตาคือถ้าบอกไม่มีอะไรใหม่แต่เผอิญว่าวิธีการจัดสารคดีของเขาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนิดนึงตรงที่ว่า มันจะมีเนื้อหามากขึ้นคือเกี่ยวกับคนอื่นมากขึ้นแล้วก็จะมีคนเหมือนกับพยายามเราคิดว่าคงมาถ่ายทำกันตอนที่เป็นโควิดเป็นแบบว่ามีการ spread out ของโควิด -19 เพราะว่าหลายคนเนี่ยเหมือนเจอจากแบบเขาให้สัมภาษณ์กันผ่านซูมอะไรแบบนี้ค่ะก็พยายามจะบอกว่ามีตัวละครอื่นๆซึ่งเป็นบุคคลจริงๆที่บอกว่าเอ้ยการเป็น minimalist เนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเหล่านี้อย่างไรนะคะทีนี้ข้อนึงที่เราจะมาสรุปเอาตั้งแต่ต้นจนจบสารคดีเรื่องนี้นะคะจริงๆยาวอยู่ประมาณไม่ถึง1ชั่วโมงถ้าทุกท่านดูก็จริงๆส่วนตัวดูไป2รอบแล้วนะเพราะว่าจะได้มารีวิวให้ทุกท่านฟังมันไม่ยาวมากนะคะดูแป๊บเดียวจบนะแล้วเรื่องราวมันแบบ consume ง่ายนะคะว่าสั้นนะคะก็เริ่มแรกมาเขาก็พยายามจะบอกว่าที่เราจับใจประเด็นได้คือว่าเอ๊ะ อะไรที่ทำให้คนเราอะค่ะ เลือกที่จะมาเป็น minimalist นะคะหลายคนจากที่เราฟังมาเนี่ยมันมีจุด trigger อะไรบางอย่างนะคะ Joshua Fields Millburn อันนี้เขาก็บอกแบบในตอนหลังนะของสารคดีเขาว่ามันจุด trigger เขาก็คือจุดที่แม่เขาเสียชีวิตนะคะแล้วก็ในเดือนเดียวกันนั่นเองคือคนเรามันจะเหมือนกับเป็นช่วงดวงตกอะว่าง่ายนะคือเขามีชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากในฐานะของการงานนะเป็น director ที่อายุน้อยที่สุดนะในประวัติศาสตร์ของบริษัทตั้งมาไม่รู้เท่าไหร่ปีนั่นนะแล้วแต่ว่าพอแม่เขาเสียชีวิตนะคะแล้วก็ภรรยาก็มาทิ้งเขาไปนะก็คือมีความสัมพันธ์คู่ที่ถ้าพูดกันง่ายๆคือล้มเหลวนะคะ เขาก็เดินทางไปยังบ้านของคุณแม่นะซึ่งเป็นเหมือนกับอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กนะคะแต่เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยแม่เขาเนี่ยเสียชีวิตก็คืออายุยังไม่มาก65ปีแล้วเราถือว่าไม่มากนะ ในช่วงที่เสียชีวิตทำไมแม่เขาสะสมของได้เยอะขนาดนี้นะแล้วก็เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็กะจะเก็บเหมือนแบบ in the memories of คุณแม่ของเขานะก็จะเก็บของเก็บอะไรไว้แต่ว่าเมื่อเขาแบบ ดูของไปทั้งหมดเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นว่ามันมีของบางอย่างที่แม่เขาเก็บไว้แล้วก็เขาก็งงว่าจะเก็บไว้ทำไมนะแบบยกตัวอย่างเช่นเขาไปเจอกล่องอยู่และกล่องแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีการเขียนเหมือนหมายเลขอะไรเงี้ยติดไว้นะแต่กลายว่าพอเปิดเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเหมือนกล่องที่เก็บกระดาษคำตอบของโจชัวฟิลมิเบิลสมัยยังเป็นเด็กเด็กเล็กนะคะเด็กประถมเขาบอกโอ้โหแม่เขาแบบรักเขามากเลยเนาะดูแบบว่าเฮ้ย hold on สิ่งที่เป็น memory ที่อยู่กับเขาแต่ปรากฏว่าเอ๊ะกล่องที่ว่าเนี่ยแม่เขาก็เหมือนปิดอย่างดีอะค่ะมีการซีลอย่างดีนั่นแปลว่าจริงๆแล้วถึงแม่เขาจะแบบ hold on to memory นี้นะแต่แม่เขาก็ไม่เคยเปิดมาดูคือเหมือนเรากำลังคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าเดี๋ยววันนึงเราเหมือนเราถ่ายรูปโอ้โหคนถ่ายรูปรับปริญญานี่เยอะมากใช่ไหมอันนี้เปรียบเทียบเนาะ วันนึงเราจะกลับมาดูนะส่วนตัวรูปรับปริญญามันไม่มีใครดูหรอกยกเว้นตัวเราเอง <laughs> อันนี้ส่วนตัวนะพ่อเราอะไรก็ไม่ดูนะก็โอเคตัดไปเราก็เลยรู้สึกว่าพออันเนี้ยปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นจุด trigger ในชีวิตเขาที่ว่าทำไมทั้งความล้มเหลวในครอบครัวทั้งเรื่องคุณแม่เรื่องข้าวของคุณแม่เลยกลายว่าให้เขากลายเป็น minimalist ในที่สุดนะสุดท้ายคือเขาก็เลือกที่จะเอาของแม่เนี่ยแจกจ่ายให้เพื่อนของแม่แล้วก็ไปคือกำจัดทิ้งอ่ะว่าง่ายๆนะ ทีนี้พอเขากลายเป็น minimalist แล้วสักพักก็คือเพื่อนของเขานะไรอันนิคดีมัสนี่มาทีหลังนะก็บอกว่าเอ๊ะทำไมนายดูมีความสุขจังนะคะ โจชัวฟิลมิเบิลก็เลยแนะนำบอกว่าอ๋อเพราะว่าเนี่ยผลจากการที่เขากลายเป็น minimalist นะเราก็เลยรู้สึกว่าคนที่จะกลายเป็น minimalist เนี่ยมันอาจจะมามันต้องมีจุด trigger ทุกท่านจุดอะไรบางอย่างที่แบบเปลี่ยนชีวิตเราหรือเปลี่ยนความคิดเรานะมีผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับให้สัมภาษณ์ในรายการสารคดีเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขากลายเป็น minimalist เนี่ยมันอยู่ในช่วงแบบ in the mid of แบบว่า her breakdown พอดีนะคือคงกำลังแบบ จะเสียสติจากเหตุการณ์อะไรที่ช็อกสักอย่างนะและหลายคนพอฟังแล้วก็เป็นเช่นนั้นนะคือเราก็มานั่งคิดของตัวเองว่าเอ้ยคนเราใช่นี่ทุกท่านจริงๆหลายคนเนี่ยมันยังเชื่อว่าตัวเองมีความสุขนะคะอันนี้คือเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าหลายคนกำลังมีความสุขกับการที่สะสมสิ่งของในขณะที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ การที่เราสะสมของไปเยอะๆเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ทำคือเราคิดนะเราคิดว่าการมีของเหล่านี้มันจะทำให้เราแบบมีความสุขจริงๆอะแต่สุดท้ายคือเฮ้ยความสุขมันไม่มีนะคะ อย่างไรอันนิคดีมัสกับโจโชฟิลมิเบิลเขาบอกเขามี2อย่างมี1อย่างที่เหมือนกันอย่างน้อยนะคะนั่นก็คือเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยนะคะก็ครอบครัวยากจนนะว่าง่ายๆประเด็นคือพอเป็นครอบครัวที่ยากจนตอนแรกเขาไม่รู้นะว่าเขายากจนนะเด็กนะก็อาจจะไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นนิสัยอันนี้มันก็เหมือนเป็นปมเหมือนกันนะคะว่าพอเราไม่ค่อยมีของอะไรเนี่ยโตมาเราเลยจะมีความรู้สึก ว่าเฮ้ยเราอยากจะมีเงินเยอะๆเพื่อว่ามีของเยอะๆนะหรือว่าแม้ขนาดตอนที่เราเป็นเด็กพอเรารู้ตัวว่าเราไม่ค่อยมีของวงเล็บเมื่อเทียบกับเพื่อนนะหรือว่าสภาพแวดล้อมอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าใครให้ของอะไรเรามาเนี่ยเรารับไว้หมดนะคะ การรับในกรณีนี้อาจจะต้องบอกว่ารับแม้กระทั่งว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ของสิ่งนั้นทุกท่านพอนึกออกไหมส่วนตัวเคยเป็นนะคะเวลาไปเรียนต่ออะไรเงี้ยคือของมันแพงแล้วเราก็มีความเชื่อฝังหัวจริงๆว่าของมันแพงนะคะดังนั้นคืออะไรก็ตามที่ประหยัดได้เราประหยัดนะแม้กระทั่งผมเรายังตัดสั้นเลยอันนี้พูดตามตรงเพราะว่าบอกกับอาจารย์ยังไม่ได้บอกอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วดูเพี้ยนมากคือบอกว่าโอ้ก็ไอคิดว่าแชมพูมันใช้ไม่เยอะเมื่อเทียบกับผมยาว ใครให้ของอะไรมาเรารับหมดสุดท้ายเราก็มานั่งนึกเลยว่าโอ้ยของที่เพื่อนแบบทิ้งอะว่าง่ายๆนะกลับประเทศอะไรเงี้ยมันไม่ได้ใช้เป็นจำนวนเยอะมากนะทุกท่านเหมือนเรากำลังอยู่ในสภาพนั้นเหมือนกันว่าใครให้เลยมาแบบรีบรับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขาดนะคะในลักษณะนั้นอ่ะนี่ก็เป็น2ประเด็นคือ1คือมีจุดทริกเกอร์นะแล้วคนที่ชอบเหมือนสะสมของเนี่ยลองไปดูซิว่าเราอ่ะมีปมอะไรนะอย่าง2คนนี้เขาบอกว่ามีปมเหมือนความยากจนนะรู้สึกความแบบมันไม่เท่าเทียมคนอื่นอะไรแบบเนี้ยอย่างไม่รู้ตัวด้วยนะคะประการถัดไปเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากในสารคดีเนี้ยจะมีคนพูดอันนึงว่าแต่ก่อนเนี่ยนะคะถ้าเราตัดเรื่องปัจจัย4ไปแล้วคือเรามีความสุขแล้วเราไม่ต้องมีความกังวลใดกับเรื่องว่าจะมีอาหารกินไหมจะมีเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคมีบ้านที่อยู่อาศัยไหมเนี่ย ถัดไปก็จะเป็นการ compare กันละนะมันคือแบบความเขาเรียกว่าธรรมดาสามัญที่สุดของความเป็นมนุษย์การเปรียบเทียบกันแล้วว่าเอ้ยใครแบบว่ามีของมีอะไรที่มันโดดเด่นกว่ากันนะเขาบอกสมัยก่อนนี่ยังดีนะเราก็อาจจะเปรียบเทียบกับเพื่อนตัวเองนะฮะเปรียบเทียบกับคนรอบข้างหมู่บ้านเราแบบที่เห็นกันจริงๆนะแต่ณขณะปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าการเปรียบเทียบมันเป็นลักษณะ vertical นะคือเหมือน vertical เนี่ยเรานึกถึงการปีนภูเขาน้ำแข็งซึ่งปีนขึ้นลงในลักษณะนั้นนะคะเพราะว่าเราเองมีโอกาสที่จะเจอแบบ Instagram นะเจอ Facebook ของคนที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยในชีวิตเนี่ยนะจะเป็นดาราเป็นผู้มีชื่อเสียงบุคคลมีชื่อเสียงหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนที่แบบโอ้โหวันนี้แบบขับรถยนต์แบบยี่ห้อหรูอะไรเงี้ยคือการเปรียบเทียบแบบ vertical คือมันหลุดจากสภาวะสังคมที่อยู่รอบๆเราไปแล้วหรือแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราก็ตามนะหรือว่าคนใกล้ตัวเราเราจะรู้จักเขามากขึ้น more than ever นะเพราะว่าจากการที่เพื่อนเรานั่นโพสอะไรเพื่อนบ้านเราโพสอะไรถ้าเราตามนะคะ หรือบางทีไม่ตั้งใจตามมันก็ขึ้นมา suggest เองเนี่ยแบบเป็นขึ้น suggestion อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเหมือนกับเฮ้ยเขามีอันนี้ช่วงคริสต์มาสเขามีต้นไม้ขนาดใหญ่เขาให้อะไรกันนะเขาเปิดของขวัญได้อะไรแฟนเขาให้อะไรคือกระบวนการเปรียบเทียบเนี่ยเขาบอกมันทำให้คนเนี่ยเริ่มรู้สึกมีความเครียดมากขึ้นนะพอเครียดมากขึ้นแล้วกระบวนการเปรียบเทียบมันก็ยิ่งทำให้เราแบบ โยงเข้าไปจิตใต้สำนึกเราคืออยากจะซื้อของอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะดังนั้นตรงนี้คือถ้าเราเหมือนกับปลงและทำใจให้ได้ว่าเราจะกลายเป็น minimalist นะคะแล้วก็เลิกเปรียบเทียบเขาบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราจะถูก lead ไปทางนี้อยู่ดีดังนั้นเราก็ต้องเหมือนกับควบคุมตัวเองไว้ง่ายคือเหมือนกับมีสติสมาธิสัมปชัญญะอย่างดีนะในการที่จะบอกว่าโอเคถ้าคุณจะเป็น minimalist แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือปวารณาตัวก็จริงๆเราก็ต้องตั้งใจเอาไว้ตลอดนั่นแหละเพราะว่าที่สุดแล้วให้รับทราบว่าโซเชียลมีเดียนะหรือว่ากระบวนการใดๆก็ตามที่มันเป็นการเชื่อมโยงในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากยุคที่ถ้าเกิดใครเกิดทันนะยุคก่อนที่ประเทศไทยเราจะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันแตกต่างจากตรงนั้นมากเพราะว่าเราถูกเปรียบเทียบกันแบบ more than ever นะคะแล้วอันนึงที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วมันก็อาจจะน่าเศร้าในประการเดียวกันก็คือว่าอย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าณปัจจุบันเนาะหน้าที่หนึ่งของ marketing ก็คือ การพยายามที่จะขายของให้ได้มากที่สุดนะคะบริษัทจะวัดการประสบความสำเร็จก็คือการเติบโตในยอดขายใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าในสารคดีก็พูดว่าโอ้โห Amazon นี่มาแล้วนะใช้โดรนใช้อะไรแบบส่งของนะคะเหมือนเป็นอากาศยานที่มันมีขนาดเล็กนะคะแล้วก็พอส่งของก็การันตีว่าจะได้ภายใน30นาทีนะดังนั้นมันเป็นการง่ายมากเลยที่แบบว่าเอ้าถึงแม้จะมีเงินไม่เพียงพอนะคะนี้ก็มีคนแบบพยายามแบบดูรถยนต์ยี่ห้อ BMW มีเงินไม่พอไม่เป็นไรนะคะก็อย่างว่ามันคือสังคมเงินผ่อนนะแล้วก็การซื้อหรือสะสมเหล่านี้มันก็ทำให้เหมือนกับ wealth status ของเขาเนี่ยแบบมันรู้สึกดีในสายตาของคนอื่นนะซึ่งมันก็เป็น phrase ที่คนก็พูดกันว่าเราอาจจะแบบซื้อของเพื่อมาให้คนที่แบบเราอาจจะไม่ชอบดูแล้วของสิ่งนั้นเราเองก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นเจ้าของด้วยซ้ำนะคะแล้วกลายว่าที่สำคัญคือพอกระบวนการขายสินค้าเนี่ยนะมันก็เน้นไปที่การเติบโตเนาะเขาบอกที่สุดแล้วเนี่ยจริงๆมีไม่กี่บริษัทหรอกค่ะที่จะ ครอบคลุมนะหมายถึงว่าครอบคลุมโยงเครือข่ายในการขายของไปยังคุณอย่างอเมริกานี่ชัดเจนมากเลยว่า สินค้าที่ขายดีเนี่ยมันมาจาก Amazon นะเขาก็บอกเลยว่าช่วงแบบคริสต์มาสหรืออะไรเงี้ยคือเราจะเห็นบ่อยมากว่า Amazon เนี่ยรับคนงานอีกแล้วนะซึ่งคนงานอยู่ในสภาพ condition ที่แย่มากบางคนนอนเต็นท์นอนท่ามกลางฤดูหนาวแต่ไม่มีทางเลือกนะคะซึ่งเขาบอกว่าหลายคนก็คือได้แบบถูก recruit ไปเลยนะแบบช่วงแบบ seasonal ทั้งหลายช่วงแบบคริสต์มาสช่วง Thanksgiving อะไรทั้งหลายของอเมริกาเนี่ย เอาไปเพราะว่าต้องการคนจำนวนเยอะๆเพื่อมาแบ่งจัดกระจายสินค้าเพื่อจะแบบ make sure ว่าส่งมอบให้กับผู้บริโภคนะคะได้แบบอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อการการันตีในความพึงพอใจเนาะในเมื่อกระบวนการนี้เหมือนกันจริงๆเราว่ามันไม่ต่างจากการกินอาหารนะคะคือมันเป็นการพิสูจน์ทราบมาแล้วเนี่ยจากนัก researcher บอกว่าอาหารเนี่ยทำไมรู้ไหมว่าทำไมเราถึงอ้วนนะเขาบอกว่าผู้ใดก็ตามที่อะไรที่มันเคี้ยวง่ายๆผู้ใดก็ตามที่แบบถนัดแบบนักเคี้ยวกินอะไรที่มันเคี้ยวง่ายๆลองดูนะเช่นคุกกี้แบบ soft cookie ใดๆเหล่านี้ที่มันเคี้ยวง่ายแล้วแบบชอบเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันมักจะมีแคลอรี่ที่สูงและเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีคุณค่านะคะเราก็มานั่งนึกแบบว่าอย่างผักเขาบอกว่าผักเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแบบมีแครอทอะไรมันก็มีความแบบ หนาของมันอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันง่ายเราก็ใส่เข้าปากบางทีกินเพลินไม่รู้ตัวทุกท่านหมดแล้วนะคะเหมือนกันพอเราเห็นว่าสิ่งของเนี่ยมันสั่งแล้วมันง่ายเหลือเกินนะคะ อีกทีคือไม่รู้ตัวแหละ <laughs> สั่งไปแล้วแล้วต้องบอกว่าประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยเวลาเราขายของเนี่ยบางทีเราก็ยังคิดว่าเอ๊ะเราเคยขายของออนไลน์เนอะขายทาง Amazon ก็เคยนะทาง eBay ก็เคย ส่วนตัวเนี่ยจะขายใน eBay มากหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นคนชอบความตื่นเต้นในการแบบ bidding ทั้งหลายอะไรเงี้ยแบบรอดูคนมา bid อะไรเงี้ยเนาะคือตอนนั้นเนี่ยพอเราขายของบางครั้งเรารู้สึกว่าเอ๊ะขอลองเสี่ยงดูซิเราอยากรู้ว่าเราจะขายได้ไหมนะก็คือเหมือนกับเราซื้อเครื่องอุปกรณ์อันหนึ่งมาซึ่งมันทำให้ห้องหอมอะค่ะ diffuser เนี่ยนะคะเราก็ซื้อเครื่องนี้มาของมูจิแต่ว่าเราจะเดินทางไปที่อื่นละเดินทางกลับประเทศละอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะตัดใจไม่เอาอันนี้กลับไปด้วยเพราะมันแพ็คลำบากนะคะก็พอขายเราก็คิดว่าเอ๊ะลองตั้งราคาดูดีไหมให้เป็นราคาเท่ากับราคาที่เราซื้อมาอย่าลืมว่าเราใช้อันนี้มันเป็นของมือสองเนอะแล้วเราก็ใช้เครื่องนี้มาโอ้โหเป็นปีอะค่ะปรากฏเชื่อไหมทุกท่านเปิดวางขายไม่นานก็มีคนบิดซื้อไปในราคาเท่าทุนของเราจริงๆนะคะซึ่งเราก็มีความตกใจมากว่าแบบเฮ้ยการซื้อของเหมือนขายแล้วมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอมันมีตลาดของคนที่ไม่แม้กระทั่งจะดูว่าราคาถ้าคุณแบบเดินทางไปซื้อที่มูจิราคามันเท่ากันจริงๆหรอนะคะในกรณีแบบนี้หรือว่าบางครั้งเราก็จะไปซื้อยานะคะ มันจะมีบริษัทหนึ่งเป็นยาเหมือนยาแบบวิตามินเสริมสุขภาพแล้ววิตามินบีอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีโปรว่าซื้อหนึ่งนะแล้วอีกอันก็ซื้อในราคาเหมือนเพนนีเดียวอะไรเงี้ยเซนเดียวนะคะ เราก็เอามาแบ่งขายคืออยากรู้ไงนะคะปรากฏว่ามันก็มีคนซื้อต่อจากเราจริงๆทุกท่านมันก็เลยทำให้แบบส่วนตัวนะมีความรู้สึกโอ้โหแบบคือมันในมุมของคนค้าขายรู้สึกว่าเฮ้ยการขายของนี่มันง่ายวงเล็บจริงๆนะคะจะว่าง่ายก็ง่ายอะไรที่มีแบรนด์เนาะแล้วก็จะว่ายากก็ยากมันบางอย่างใช้คำนี้แล้วกันบางอย่างเนี่ยเราขายไม่ค่อยออกอะไรที่มันไม่ได้เป็นแบรนด์ไม่ได้เป็นสินค้ามียี่ห้อเช่นแบบสมมติเมาส์ที่แบบเอาไว้คลิกกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยจำได้ว่าแบบเคยขายของที่ราคาถูกสุดคือแบบ 0.69 เซนอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็นของที่แบบเฮ้ยมียี่ห้ออย่างมูจิอย่างแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็มักจะถูกบิดไปในราคาที่ดีพอสมควรนะคะซึ่งตรงนี้เราบอกเลยว่าวัฒนธรรมในเมืองที่เราอยู่มาก่อนเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่ามันส่งเสริมสนับสนุนในการค้าขายออนไลน์มากอย่างประเทศไทยพอกลับมานะคะอย่างมากสุดจริงๆในชีวิตนะเราไม่ค่อยได้ขายของออนไลน์ทั้งที่แบบเอาเข้าจริงๆมันอาจจะสะดวกมากก็ได้นะในการขายของผ่าน Facebook แล้วก็อื่นๆเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราขายออนไลน์ระบบเสร็จปุ๊บเงินมันโอนมาเลยอาจจะไม่ต้องแบบคุณลูกค้าค่ะขอทวงถ้าขายผ่าน Facebook นะยกตัวอย่างเช่น ซึ่งหลายคนบอกว่ามันก็สะดวกเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าพอส่วนตัวเนี่ยกลายว่าพออยู่เมืองไทยอะค่ะเราก็ทำการขายแค่เหมือนกับสินค้าไปขายร้านขายของเก่าอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือไม่ก็บริจาคส่วนใหญ่โอ้โหบริจาคแหลกเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ ทำให้เราตั้งคำถามมาแหละว่าเอ้ยณบริบทของสังคมหนึ่งการซื้อขายออนไลน์มันสะดวกมากแล้วบริบทกลับมาที่เมืองไทยเนี่ยเราขี้เกียจจะขายพูดตามตรงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเราได้เข้าไปดูอย่าง Shopee นะคะวันนั้นคือมีความอยากที่จะเข้าไปดูเฉยๆคือเราไม่มีแอปนะคะต้องอันนี้อาจจะต้องขอบคุณ <laughs> อะไรก็ไม่รู้คือว่ามือถือตัวเองเนี่ยตอนนี้แบบเมมมันน้อยมากนะคะ16 จิกเนี่ยนะคะคือทุกคนยังสงสัยว่าเอ้ามันมีด้วยเหรอมือถือแบบนี้เราก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันอะไรมาได้อีกเพราะมือถือก็จะบอกว่าเมมเต็มเมมเต็มนะคะ คำถามเราคือว่าเอ๊ะเราอยากรู้ว่า Shopee ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วก็เลยเข้าไปดูตามเว็บของมัน คือเรารู้สึกว่ามันมีของจำนวนมากเหมือนกับในสารคดีนั้นพูดเลยค่ะมีของอะไรอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนะในกรณีนึงผู้หญิงคนนี้เขาซื้อผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เหมือนกับกล่อมให้ลูกเขาหลับแล้วเขาบอกว่าข้อเท็จจริงคือพอเขาซื้อมาตั้ง4อัน นะคะจากหลากหลายต่างกรรมต่างวาระปรากฏว่าการจะกล่อมให้เด็กหลับเนี่ยมันยากให้เด็กสงบอะนะคะแล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็คือแพงแล้วก็มันก็ใช้ไม่ได้นะเหมือนกันเลยพอเราไปดูโอ้โหมันมีของทุกอย่างจริงๆใน Shopee เนี่ยที่อยากแบบถ้าเราอยากได้อะไรนึกปุ๊บเหมือนกับเนรมิตอย่างกับเทวดามาเลยนะคือช่วงนี้แบบไปดูคลิปอะไรแปลกๆเช่นแบบคลิปที่แบบดูดสิวเครื่องดูดสิวอ่ะสักพักเครื่องดูดสิวมาเลยนะคะหรือคลิปที่เหมือนกับเนี่ยเราแอบไปดูนะแบบเอ้ยจะแคะหูแบบโดยไม่ใช่ไม้แคะหูปรากฏตัวนี้มันมีกล้องใช่ไหมกล้องที่แบบเหมือนแคะหูไปแล้วก็เราจะเห็นผ่านกล้องว่าเรามีขี้หูเยอะไหมราคา200กว่าบาท100กว่าบาทเราบอกหูมันถูกมากนะคะซึ่งถ้าเป็นในสมัยก่อนเราอาจจะซื้อโดยไม่คิดโอ้ยราคาถูกซื้อซื้อซื้อแต่สมัยนี้เราก็รู้สึกว่าของพวกนี้เหมือนเราเคยซื้อจาก Shopee นะของที่อันนี้ต้องไม่บอกบริษัทนะแต่ว่าซื้อผ่านแพลตฟอร์มนี้เฉยๆนะแต่ว่าของนั้นนะเรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องใช้นะฮะ นั่นก็คือไอ้ตัว pointer นะเพราะว่าจะใช้สอนหนังสืออะไรเงี้ยเวลาจิ้มให้เป็นจุดสีแดงเปลี่ยนสไลด์เพราะว่าเราจะเดินไปทั่วห้องแบบให้เด็กมีความสนใจแล้วมากขึ้นวงเล็บสักนิดหนึ่งในการเรียนการสอนนะปรากฏเราก็ซื้อแบบเอ้ยเอาราคาถูกนะ ใช้ได้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเจ๊งนะคะมันก็เลยมีความรู้สึกจริงว่าเอ้ยก่อนซื้ออ่ะอยากจะเหมือนกับจริงๆนะรู้สึกตั้งสตินะตั้งสติมากๆว่าแบบเอ้ยของชิ้นนี้มันจำเป็นเหรอนะเครื่องที่แบบทำไมเราก็ซื้อที่แคะหูทำไมเราต้องแบบดูเข้าไปดูในหูเราจะใช้บ่อยสักแค่ไหนกันที่แบบเหมือนมีเวลาว่างมากแบบดูหูผ่านกล้องอะไรแบบนี้ค่ะว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงในชีวิตจริงอ่ะเราคงไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นหรอกมั้งนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ พูดถึงเรื่องของ <laughs> less is now เนอะแล้วก็กลับมาย้อนดูถึงสถานการณ์ปัจจุบันว่าจริงๆแล้วอย่างประเทศไทยเองสำหรับส่วนตัวนะคะการขายเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสำหรับเราจริงๆมันสะดวกสำหรับหลายคนเนี่ยแต่สำหรับเรารู้สึกว่า แพลตฟอร์มทั้งหลายมันยังไม่เอื้อต่อเราเทียบเท่ากับตอนที่เราอยู่ต่างประเทศแต่ว่าแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อมันเจ๋งมากเลยแล้วมันก็สะดวกสบายมากรวมทั้งมีการแบบลดแลกแจกแถมนะคะซึ่งจะเป็นการดีมากอันนี้ส่วนตัวพอไม่มีแอป Shopee เนี่ยเราก็นานๆทีแบบจะเข้าแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตทีหนึ่งนะคะคือมีอะไรจำเป็นน่ะถึงค่อยที่จะไปซื้อ แล้วมันก็ส่งผลดีนะทุกท่านคือเราก็มานั่งจดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาพูดเรื่องนึงที่แบบเรารู้สึกว่าน่าจะทำ challenge กันนะคะระหว่างเรากับท่านผู้ฟังแล้วใครสนใจก็เข้าร่วมขบวนการได้นะแบบ challenge ที่แบบเราไม่อยากจะซื้ออะไรไปเลย1ปีนะแต่ว่าการไม่ซื้อสิ่งของเนี่ยมันจะมี condition ว่าบางอย่างต้องซื้อนะแล้วว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะแหมวันนี้พูดแบบตื่นเต้น <laughs> ต้องขออย่างนี้ทุกท่านตื่นเต้นวันปีใหม่แล้วก็เป็น episode แรกนะคะก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณจริงๆที่ติดตามกันจนจบรายการแล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ